ถุงที่หนึ่งคือเหยื่อตกปลามะขวิดสูตรอะไรสูตรหนึ่งเหรอของลุงดอนโอเค
ลุงดอน เทลงไป
น้ำหนักเท่าไหร่
ไม่เห็น
เรามาดูกันว่า สูตรนี้จะเด็ดหรือไม่เด็ดนะคะ ถุงที่สองเหยื่อตกปลาลุ่งสำหรับปลาเก็ดแม่นบอก ปลาเก็ดปลานิลปลายี่สกเหรอ
อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นสูตรเดียวกันมะขวิด
ทำไมอะสีเหมือนกัน
มะขวิดหวานเหมือนกัน หอมเลย สุดท้าย
คือ อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวลืม ลุงจงหัวตาล สดเร่งกิน
ลุงจงหัวตาล เร่งปลากินเหยื่อ ครึ่งถุงนะคะ ทำไมถึงครึ่งถุง
เพราะมันเหลือ
มันเหลือแค่นี้
จริงๆไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะ
ไม่ต้องใส่หมดหรอ
ลองดูก่อน
เสร็จ1/3
ตัวได้เงี้ยแล้วก็คนคลุก
ไล่มนไปด้วย จงกินจงกินหมานหมานไม่ต้องใส่น้ำไง
เดี๋ยวค่อยใส่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งผลงาน เฮ้ย วันเสาร์หมักไว้ก่อน1 คืน
หมักนี่ต้องใส่น้ำไหม
ยังไม่ต้องใส่มั้งพรุ่งนี้ค่อยใส่
อันนี้คือเข้ากันไว้เฉย เอาทิ้งไว้1 คืนพรุ่งนี้มาชมต่อนะคะ